บทสวดเม่ตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเพหิพัเตหิกระตังปุญญังอนุโมทันตุสนัตุโพนตุยเทวาอาศัมิงฐานีอธิคตาธิขาโยกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจนตุสพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจนตุสพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจนตุสพเพปิสาสพเพยัขาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจนตุสพเพอาจา ระยุปัสชายาย,ยาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปมุจันตุสัพเพนักตาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปมุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุ่นตูทุกขาปมุจันตุสัพเพสามตินางสามิชันตุโวบวสวบูชาหลวงปู่ทั่นะโมโพธิสัตว์ะคันตินีอิติภควานะโมโพธิสัตว์ะคันตินีอิติภควานะโมโพธิสัตว์ะคันตินีอิติภควา ปฏิทานาคถายาเทวตาสันติวิหารวาสัสนีถูกเปคเรปทิคเรตหิงตหิงตาธรรมธานีนะภวันตุปุชิตาสดถิงกรนเตถาวิหาระมันทะเลเทละจัมมัชานาวกาจักพิโคโสารานิกาทานาปฏิอุปาสกาามาจาเทสานิฆมาจาอิสราสัมปนาภูตาสุภิตาพระวันตุเตฉลากูุ้ชาเยปิจัอันทสัมภวาสังเสชิชตา ทวโวปปาติกาดินญาในการรมะวรางปตินเจเตสเพปิทุขาาัสกรุนตุสังขยังถาตูเจรังสตังธรรมโมธรรมัตราจปุขราสังโฆโหตูสมโควะอัถายะจหิตายะจามเหราคตูสัตธรมโมสเพปิธรรมจริโนวุถิงสังปปูเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานิโน พุทธศาสนสัมมาทาดังประเวณฉันโตกาเรเทโวปวัสตุวทธิภาวายัสตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจากอันตะระรชังอินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมินะราชโนปรชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปปตตาจันนิทุขาพย,ายัมปตตาจันนิพยาโสกปตตาจักนิโสกาหงุตุสภเพตปิ ปานิโนเอตาวัตาสังเนคิสังคดามปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิธาตุธรัมตุสัภายะสี่รังระขันตุสัพพะทาภาวนาพิรดาหัวตุขจันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังระขันตุสัพพะเทวตาสัพพะุทานุภาเวนะสิโหัตุนิลันตะลังโหตุสัพพังสุมังครังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสิโหัตุนิลันตะลังโหตุสัพพัง สุมางคังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเดนาสอดทีขนตุนิรันตราลสัพเพภุทธาพราปตาปัญเจกนันจะยังพราหันตานันจะเตชะนักขันติณิสปะโสสัพเพภุทธาพราปตาปัญเจกนันจะยังพลราหันตานันจะเตชะนักขันติณิสปะโสสัพเพภุทธาพราปตา ปัญเจก,น,กนันจะยังพังอหารทานัญจะเดชะนัลขันภิณสัพปสสัพเพพุทธาพังปตตาปัญเจกนันจะยังพังอหารทานัญจะเดชะนัลขันภิณสัพปสสัพเพพุทธาพังปตตาปัญเจกนันจะยังพังอหารทานัญจะเดชะนัลขันภิณสัพปสสัพเพพุทธาพังปตตาปัญเจกนันจะยังพะดัง อานันตนาจะเตชะนารักขันภิกขิสักปโสสัพเพพุทธาพรัปัตตาปัญเจกนันจะยังพังอานันตนาจะเตชะนารักขันภิกขิสักปโสสัพเพพุทธาพรัปัตตาปัญเจกนันจะยังพังอานันตนาจะเตชะนะรักขันภิกขิสักปโสสัพเพพุทธาพรัปัตตาปัญจกานันจะยังพังอานันตนาจะเตชะนารักขันภิกขิสักปโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัทธาในพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำเก้าทวิตถวะ ถวายเป็นพระเจ้ากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารัยขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิทิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอพระป้ญญามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงานตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทเทวาทาั้งหลายผู้ได้อนมุทนาสาธวการในเบญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายศะสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง,ง,งที่สามสิ่งอมูลเดชได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อมนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเญ